หมอนะ
โอ้โหอุตส่าห์ได้เลือกเบอร์หนึ่ง
อีกแล้ว
โคตรเศร้า
อ้าวใครออกอ่ะ ยาย
ใครออกครับเนี่ย
ยายหลุด
อ้าวมีคนหนีความผิดว่ามีคนหนีความผิดว่า
เชี่ยมือปืนมาแล้ว
สังหาร
ตานี้หนูเป็นแคนนะนี่
ลองดู
มาครับผม เกิดเป็นตู้ตายกว่าตู้
เกิดเป็นตู้ตายกับ
เกิดเป็นตู้ตายกับตู้
เฮ้ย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 กบฏ
คือหมวกสีแดงอ่อนเลย เพราะว่าเขาทำ quest เป็ด
โดหรือเปล่าโดโดหรือเปล่าอาจจะเป็น
โดโดหรือเปล่า
ไม่ใช่โดโดเขาเป็นเป็ดเขาทำ quest เป็ด
แสดงว่าคุณ
ขนาดนั้นเลย
อกไป
ผมก็เพิ่งทำ quest เป็ดมานะ
โอ้นะพี่พี่จะโหดแป๊บเดียวมันเป็น
ถ้าผมกลัวโดโดผม skip ไปก่อน
เขาทำ quest เป็ดตรงไหนอ่ะ เราเราทำ quest เป็ดตรงที่ปิดไฟมา
ที่เตา
ผมก็ทำ
ที่ที่เตาอกกับที่ที่อะไรนะที่ร้านอาหารน่ะ ที่เตาอกอ่ะไอสีแดงอ่ะเขาทำ
อ๋อโอเค
quest เป็ด
ได้ได้ quest quest ไม่ซ้ำกับเราโอเคละ จะได้กระจายกันทำ quest
โอเค
เอาคุณเพชร
มันฟังดูแปลกๆนะ
คุณเพชรพูดหน่อยดิคุณเพชร
มันฟังดูแปลกๆนะ
แค่ของเราเขาโคตรอร่อย
แปลกไม่มีอะไรหรอกมั้ง
ไม่มีได้หรอก
ไม่มีอะไรหรอก
คุณเข้าโบสถ์
พี่โต อาจารย์
พี่โตทำพี่โตทำงานอยู่ล่าสุด
เออ
มาไปเข้าห้องน้
นี่ แต่ละคน นี่
คนล้วนมีงานของเราสินะ ช่างน่าเศร้าเลย
ผมเป็นนะดิผมเป็นแล้วหนึ่ง
ทุกคนโหวตอย่างไม่เกรงใจ
ไม่นะ โอ้โห ไม่ถามเขาสักค
คอมลาด
ำสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
เอ้ยเราเราห่างกันสักหนึ่งเมตรเราคุยกันได้
โอเคห่างกันสักหนึ่งเมตร
ช่วงนี้โควิด เฮ้ยโอเค ได้เลย เดี๋ยวผมตามแผน คุณเดี๋ยวมา
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอจัดโซนก่อนแป๊บนึงนะ
เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นคนอยู่ข้างบนคนนั้นคนนึงอ่ะ
ก่อน
ฆ่าคนในห้องสมุด
อะไรนะฉันไม่ได้ยินหยกพูดใหม่สิ
เห็น
ไหนอ่ะ
ห้องสมุดอ่ะ
ไม่เห็น
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวใครฆ่าเดี๋ยวก่อน
อีโม่
ไง
พี่อยู่หาเมื่อกี้เลย
แต่ว่าเขาตายนานแล้ว
ตายนานแล้ว พี่ก็อยู่กับคุณกบฏเนี่ย
ลาบไหมมีวิลาบเนี่ยเกมเนี้ยเกม
กับพี่โตเนี่ยเขาบ่นอะไรกันไม่รู้ อ่าทำไม
เกมมีเวลาหรือเปล่า
ใครตายอ่ะ
เขาเรียกชื่อพี่เป็ดแล้วเขาก็นอนลงเลย
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คือพูดถึงใครอยู่อะ
โอ้มีคนตายแล้วดูสิ
ใครตาย
กดเลยไหม
อ่ะ ไม่ตาย
เอาเสียกล้วย
เนี่ยเขาเรียกพี่เป็ดเนี่ยแล้วเขาก็นอนลง
แต่พี่ไม่ได้ป่าดนะพี่เดินออกมานานแล้วแต่เสียกล้วย
ใช่เหรอ
ลาบูตินไปดับไฟมา
ห้องสมุดเลยล่ะ
ห้องสมุดเหรอพี่อยู่ตรงห้องอาหาร
ไม่หนูเจอพี่อยู่แถวนั้นนี่
เอ้ยแล้วคุณคุณคุณนั้นอ่ะ
ใช่พี่เหรอ
คุณนั้นอะ
แน่ใจนะว่าเป็นพี่
ใช่ใช่
จะดูเด็ก
ไม่ใจใช่ปะ
เถียงกัน
แต่พี่แต่พี่อยู่ห้องอาหารจริงนะพี่ไม่ได้เป็นนะ
แต่หนูเจอพี่นะ
ไม่หรอก เหนื่อย
แต่ไม่ใช่พี่หรือเปล่าพี่อยู่ตรงห้องอาหารกับพี่พงตัวแล้วก็คุณกบฏ
จำจริงว่าเขือปอบ
พี่สงสัยเป็ดเพราะว่าเป็ดยังมีชีวิตรอดจนถึงตอนนี้ได้อย่างไร
เออผมเอ้ยระวังระวัง
เห็นด้วย
ระวังสีน้ำตาลนะบอกไว้ก่อน
เออผมก็กลัวเหมือนกัน
ผมผมผมบอก
ไม่ใช่เสียกล้วย
สีน้ำตาลเดินแปลกๆอ่ะ
เดี๋ยวผม
ไม่ใช่ใช่
ไม่รู้อ่ะ
เพราะเพราะล่าสุดผมเห็นสีน้ำตาลอยู่ในห้องที่มีไฟ
แม่งแล้วแล้วผม
อ่ะใครเป็นนะเอาเป็นเป็นอ่ะ
อ้าวเราบังอ้าว
หวยแบบคนนั้นได้ไงวะเนี่ย
นี่อยู่กับคามะดีกว่า
แบบเบิ่มเบิ่ม
คุมะคามะที่อะไรคุมะ
เบิ่มนะแบบเบิ่มเบิ่ม
เบิ่มเบิ่ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าฆ่านะ
กรีดออกมา
เบิ่มเบิ่ม
หยกฆ่าใครมา
ใช่ค่ะใครมาผม
ถ้าใครมา
กดเลยครับแดงขึ้นแดงยกข้า
เหนื่อยวะ
อะไรเหรอ
เป็ดสองตัวอยู่หน้าตู้ปะเนี่ยเหมือนตอนเซเลบตาย
เออเนี่ยผมว่าสีน้ำตาลเป็นแน่เลย
ตอนเซเลบตายต้นมันนั่น
ไอ้สีน้ำตาล
บอสีน่ะ
ไอ้สีน้ำตาลเนี่ยไม่ใช่คนนี้คนนี้ก็มีสิทธิ์เป็น
ไหน
ไอ้สีน้ำตาลนะชื่อผมดีไปเร็ว
หนูไม่ตาย
ไปเปิดไฟให้หน่อยใครก็ได้
อันนี้น้ำตาล
เจอศพอยู่ตรงอันนั้นนะคุณอยู่ที่เออเขาเรียกว่าอะไรที่ปิดไฟอ่ะที่มันปิดไฟแล้วมันก็ต้องแก้ไฟ
อืมแต่ตรงนี้มีสี่คนเลยนะ
อยู่กี่คนนะ
ตรงนี้สี่ห้าคนเลยนะแล้วอยู่คนเดียวอะ
แล้วก็เจอศพหนึ่งด้วยนะเจออีกศพหนึ่งอยู่ด้านบนเหมือนกันเจอสอง
เมื่อกี้มีใครที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันบ้างนะ
ศพ
ตรงเนี้ยมีห้าคนอะเดี๋ยวออกมาแค่คนเดียวอะ
สีเขียวปะ
โมีคน
สองศพแต่โอมิเจอสองศพอ่ะ
สองศพละ
จะตอบกันด้วย
แต่โอมิเจอสองศพอ่ะทุกคน
มาเมื่อกี้ได้อยู่กับเราไหม
ไม่มันจะมีคนอยู่มีคนอยู่กับเราแล้วมีคนเพิ่งมาอีกคนหนึ่ง
ใครเพิ่งมาใคร
เข้าใจไหมว่าโอมิจะโอมิจะปาดภายในหนึ่งครั้งใช่ไหมล่ะ แล้วโอมิจะปาดอีกครั้งหนึ่งได้ยังไง มันมี
เที่ยวนี้น่าสงสัย
ศพนี้น่าสงสัย
ใช่คุณน่าสงสัย
น่าสงสัยต้นอ่ะ
นะคุณน่าสงสัย
อาจจะเป็นโลกาก็ได้
แต่มันมีสองศพ
จำจีมา
อะไรนะ คุณ
แต่มันมีสอง
ภูมาพูดว่าอะไรนะ
สงสัยต้นไง
อยู่กับเราตลอดนะ
ผมอยู่กับคุณตลอดนะ
อืมอาจคุณอาจจะเป็นโลกาก็ได้ ผมแค่สงสัย
ไม่รู้อ่ะโอมิโหวต
ใช่โลกลางไม่มีประโยชน์ผมไม่มีอะไรหรอกผมก็เป็นคนที่ไม่มีประโยชน์อ่ะคุณก็อยู่กับผมแล้ว นี่ผมช่วยสืบอ่ะเนี่ย แต่ผมไม่มีปืนนะบอกให้รวยก่อน
ไม่ได้เป็นใช่
มามามาคำถามยอดนิยม ถ้าจะถามจากใครก่อนดี
ยอดนิยมขนาดไหนกันเชียว
ถามหนูก็ได้
อืม
ถามเราก็ได้
ถามโอมิซุยดีกว่า
อ้าว
เซเลบตายยังครับ
เซเลบ
นี่
ตายแล้ว
มีการ มีการคิดก่อน คิดก่อนพูด
ฮะ ตายแล้วเหรอ
อ่าเขียวอ่อน
มันอาจ จะนานแล้วไงพี่
ตายแล้วเหรอ
เขียวอ่อน ข้างล่างผมเนี่ยแหละ ตายตอนไหนฮะ
อืม ไม่รู้
มันมีเซเลบด้วยเหรอเกมนี้
มี
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว ข้ามมี
เอ้ยเดี๋ยวนะมันมีมือปืนไหมใช่ลุง
ใช่ มันมีมือปืนไง
ก็ไม่
แล้วสรุปยังไง
ตายนะ ยังไม่ตาย
โอ้
พี่เขาตายไปแล้ว
ใช่เขาตายไปแล้ว
เอาแล้ว
เดี๋ยว
เอาแล้ว
โหวตเรามันก็แบบไม่ได้ช่วยอะไรหรอกเราเป็นนกพิราบ
เฮ้ย
หนูจะคิด
นี่โหลดโหลดโหลดผมก็ไม่เป็นไรหรอกผมมีแรงนี่ไอ้โอมิโอมิเอาเยอะเหรอ
อุ้ย เฮ้ย
อืมเหมือนจะจะเจ็บมือปืนนะ
เอา
เฮ้ยหรือก็เป็นกบฏหรือเป็นใครวะ ใครครับเนี่ย
อืมโหตอนแหลเก่งเหลือเกิน
เฮ้ย
กระดิ่ง
ไอ้หนุ่มเมืองกรุงใคร
กระดิ่งครับกดกระดิ่งครับ
คุณยิงใครเมื่อกี้คุณยิงใครคุณพูดดิ
กระดิ่งครับกระดิ่งกระดิ่ง
พี่ต้นยิงค่ะ
กระดิ่ง
ผมไม่มีปืนก็พูดอยู่ ผมถือไก่
มาคุยกันหน่อยให้รู้เรื่อง กดทันครับผม
ยิงใครฮะ
กดใครนะ
โกรธใครนะ
เอาโอโอตรงนี้ไงโอตรงนี้โอตรงนี้ไง
ใจเย็นแม่
ใจเย็นแม่ใจเย็นแม่
คุณกบฏครับเซเลบตายตอนไหนครับ
ฮัลโหลครับ อะไรครับ
เซเลบตายตอนไหนครับ
ตายตอนประมาณเวฟสองครับ
อ่าทำไมฮะ
ผมว่าชัดแล้ว ชัดแล้ว
โอเค
ชัดแล้วล่ะ
โอเค
มันก็ชัดอยู่แล้ว
มา
นี่ผมเป็นอีแรงยิงผมก่อนดิ อยากอยากให้โดนยิงอ่ะ ยิงผมก่อนเร็ว
ยิงไม่ได้
มันต้องยิงได้ มันเหลืออีกนัดหนึ่ง
ไม่ได้
ยิงเร็ว
ผมไม่พอใจที่จะมีชีวิตต่อไป
เฮ้ยใครโหวตหนูอะ
ผมหาเป็ดอยู่นะนี่
กูหงุดหงิดตรงที่ว่ามันควรมันควรสืบได้ตั้งแต่มึงอยู่กันห้าคนแล้วโอมิซุอยู่คนเดียวแล้ว โอ้ย
ใช่ใช่
อะไรวะเนี่ยมันควรสืบได้จากตรงนั้นแล้วเพราะเขาปาดแคนาเดียนแล้วอีแบงค์แทนที่จะบอกว่าแบบ เออ อย่างน้อยก็บอกว่าแน่ๆอะสงสัยโอมิซุยแล้วเพราะเขาปาดแคนาเดียน
เดี๋ยวเป็นตาทอะไรก็โดนสงสัยแล้วอ่ะ
โอ้ยเสียดาย